สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของ มีดเหล็กตลับลูกปืนนะครับผม นี่ครับชุดใหม่ครับสวยจริงๆครับ ว่าด้วยเรื่องเหล็กตลับลูกปืนนี่ขึ้นชื่อด้วยความเหนียวความแข็งนะครับ แข็งนะครับแข็งจนกรอบนะครับแต่ต้องชุบให้เป็นครับชุบให้เป็นถ้าชุบเป็นแล้วก็โอ้โหคมแข็งคมนานคมลื่นนะครับ ใช้งานได้นานครับกว่าจะลับคมหนึ่งครั้งนะครับนานจริงๆครับดีกว่าเหล็กแหนบ เป็น10เท่าแล้วครับประมาณนี้ครับถ้า จากการใช้งานนะครับผมก็ คาดคะเนเอานะครับ ดีกว่าแหนบแน่นอนครับ เอานะครับเป็นมีดอีเน็บนะครับมีดอีเน็บ เหน็บใหญ่นะครับ ใบยาว11นิ้วเต็มนะครับ ใบกว้าง 2.5 นิ้วครับ สันอยู่ที่6มิลครับค่อยๆตีไล่ปลายนะครับ เป็นงานตอกลายนะครับ สวยมากครับดูลายครับ ครับการตอกลาย มีดเหน็บใหญ่ครับราคา 1,500 บาทครับ 1,500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ เหล็กตลับลูกปืนนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มที่2ครับมีดแคมป์มาเชเต้นะครับ ใบยาวนะครับ10 นิ้ว 10 นิ้วครึ่งกับ10 นิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างนะครับ 2.3 นิ้วครับ สันอยู่ที่6 มิลครับ ก็ค่อยๆตีไล่ปลายเหมือนกันนะครับ สวยงามมากครับดูการตอกลายครับ ตอกก็ได้ไม่ตอกก็ได้นะครับแต่ว่าตอกมันก็สวยถ้าตอกแล้วเลอะไม่ตอกดีกว่าครับแต่ตอกแล้วสวยตอกครับ นี่ครับสวยมากนะครับ ราคา 1,500 บาทนะครับผม เล่มที่3ครับมีดควานช้างครับ มีดควานช้างตลับลูกปืนนะครับ ใบยาว 11.5 นิ้วนะครับ ใบกว้างนะครับใบกว้าง 1.8 นิ้วครับ สันอยู่ที่6 มิลครับ ค่อยๆตีไล่ปลายตรงนี้แอบทำไล่นะครับ ไล่สันนะครับคล้ายๆเป็นโบวี่ครับไล่สันให้มันดูมี มิติ ที่สวยงามขึ้นนะครับ 1,500 บาทครับมีดควานช้างครับ ใบที่4นี่ก็ 1,500 บาทครับมีดควานช้างเหมือนกันครับ ใบยาว 11.2 นิ้วครับ ใบกว้าง 1.8 นิ้วครับ เหมือนกันครับตอกลายแล้วก็นี่แอบทำคมหลอกตรงนี้ตรงสันนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ นี่ครับสวยครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้ครับ นี่ครับ 1,500 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปเป็นมีดเล็กครับมีดเล็ก แคมเล็กนะครับ แคมเล็กใส่ด้ามจะน่ารักมากเลยนะครับน่าใช้งานราคา ความยาวอยู่ที่ 7.5 นิ้วครับ 7.5 นิ้ว ใบกว้าง 1.9 ครับสันอยู่ที่ 6 มิลครับ อันนี้ราคาไม่แพงครับ 1,000 บาทครับ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ สวยงามนะครับ ต่อไปครับ ควานช้างเล็กครับควานช้างเล็กอยู่ที่9นิ้ว 9.2 นิ้วครับ 9.2 นิ้ว ใบกว้าง 1.6 นิ้วครับ นี่ควานช้างเล็กนะครับ ควานช้างเล็ก ราคา 1,000 บาทครับ 1,000 บาท น่ารักนะครับ จะไปก่อนแน่มีดแคมป์กับควานช้างเล็กนะครับ ราคาไม่แรง เราตีราคาตามความยากง่ายนะครับแล้วก็เนื้อเหล็กครับ ต่อไปเป็นเหน็บเล็กครับ เหน็บเล็กยาว9นิ้วครับยาว9นิ้วนะครับ กว้าง 2.05 นิ้วเกือบ 2.1 นะครับ ตัวนี้ราคา 1,200 ครับ 1,200 บาท สวยมากนะครับสวยจริงๆนะครับ รูปทรงนะครับ ลงตัวเลยนะครับ 1,200 บาทนะครับ ต่อไปเป็นมีด พร้อมฝักครับ full option นะครับก็คือ เราประกอบมาสำเร็จเลยนะครับสำหรับคนที่ ไม่อยากซื้อไปประกอบเองครับซื้องานสำเร็จไปเลยนะครับ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเหมือนกันครับ นี่ครับ ทรงอีเน็บครับอีเน็บยาวนะครับ ใบยาว11นิ้วนะครับ เล่มนี้ท้องคมเขาจะตื้นหน่อยนะครับ ใบกว้างอยู่ที่ 2.2 นิ้วนะครับ สันอยู่ที่ 6 มิลครับ 6.5 มิลนะครับเนี่ย 6.5 มิลค่อยๆตีไล่ปลายเป็นคราบน้ำมันนะครับ สวยงามมากเสน่ห์ของเขานะครับเซตนี้นะครับเซตด้ามกับเซต ฝักนะครับเป็นไม้ชิงชันนะครับ เอาละครับมาดูนะครับ นี่ครับ สวยงามจริงๆครับ ลายไม้นะครับ ไม้ชิงชันเดี๋ยวให้ดูด้ามก่อนนะครับ ผมจะหมุนช้าๆนะครับ ครับ ปลอกคอมีดนะครับเป็นปลอกทองเหลืองรมดำนะครับ เดี๋ยวดูฝักด้านนี้ครับเราแต่งพญาครุฑตรงนี้นะครับ เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ฝักไม้ครับลายโคตรสวยจริงๆครับ แต่งเหลี่ยมนะครับตรงข้างฝักนะครับนี่ครับ แต่งเหลี่ยมนะครับทำ body ให้มันเว้าลงมานะครับ ดูแล้วทำให้ฝักมีมิตินะครับ ที่สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูอีกด้านครับ นี่ครับอีกด้านครับ สวยงามมากครับ มันเป็นรอยของตาไม้หรือปุ่มไม้อะครับ ปุ่มไม้เนี่ยลายมันจะถักสวยจริงๆนะครับ เวลาเจอกระดาษทรายเบอร์ที่ละเอียดสุดเข้าไปเนี่ย ทำให้เนียบครับดูจับดูแล้วลื่นมือเลยนะครับเนี่ย ลื่นมือจริงๆนะครับ เล่มนี้ราคา 4,000 บาทนะครับผม 4,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับสำหรับคนที่ไม่อยากไปประกอบงานเองนะครับซื้อแบบสำเร็จรูปไปเลยนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาทวนราคากันอีกทีครับเล่มที่1ถึง4นะครับใบมีดยาวประมาณ11นิ้วนะครับ โดยเฉพาะมีดขวานช้างนี่จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ อยู่ที่ 1,500 บาทนะครับ4เล่มแรกนี่ 1,500 นะครับ เล่มที่5แคมเล็กนะครับ7นิ้วนะครับอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับ เล่มที่6นะครับควานช้างเล็กครับอยู่ที่ 1,000 บาทเหมือนกันนะครับ เล่มที่7นะครับอีเน็บเล็กนะครับ9นิ้วนะครับอยู่ที่ 1,200 บาทนะครับเล่มสุดท้าย โคตรสวยเลยนะครับมาแบบ full option เลยครับราคา 4,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเพื่อนๆสนใจเล่มไหนทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ